พราะพวกเขาจะมาฮู้กันแล้วว่าใคจะได้เป็น Miss Universe Laos 2020คนใหม่ดังนั้นพวกเขาไป Crowning Moment ก,กันเลย Who will be joy the 69 th edition at the Miss Universe pageant in Hollywood Florida USA for the new Miss Universe Laos 2020 is Christina l a s a s i m a you are the new Miss Universe Lao 2020. Congratulations, Christina. Christina l a s a s i m a the new Miss Universe Lao 2020. และต่อไปนี้เป <yse> ็น crowning moment เริ่มต้นจากการใส่สบายจากน้องนุ้ยเลยดีใจน้ำน้องคริสติน่ a ลาส a ิมมาขอแสดงความยินดี น้องเมย์วิจิตาสวมใส่มงกุฎห่วมกับท่านนางป่านี้กินด่าบงเสิร์ฟน้องเมย์วิจิตาเลยเจ้าว้าวทึกใจแฟนๆกันบอลอยู่ทางบ้านและทึกใจแฟนๆอยู่ที่นี่บอลขอเสียงตบมือดังๆอีกเจ้าหนึ่งน้องอดอนงออมสมบัติมอบซอดอกไม้เลย และข้าพเจ้าขอถือเป็นเกียรติให้ทุกคนตบมือดังๆต้อนรับคริสตินาลาซซิม,มามิชยูนิเวอร์สลาว2000ซาวในฐานะการเป็นมิชยูนิเวอร์สและนี่คือเฟิร์สวอล์ก as Miss Universe Laos 2000ซาว,อาวของคริสตินาลาซซิมมาขอเสียงตบมือดังๆอีกขอขอบใจลาย,ลายเขาจะไปปฏิบัติหน้าที่ยูทีการประกวดมิชยูนิเวอร์สในวันที่16นี้แน่นอนในเดือนห้า ซึ่งมีการเกี่ยมโตเพียงแต่2เดือนเท่านั้นดังนั้นหน้าที่ของเขาจะปฏิบัติอีกลากหลายและนี่คือคนที่4ในฐานะการเป็นมิ s ยูนิเวอร์แซลว้าวขอให้สังภาพเก็บภาพก่อนเพราะมันจะบัได้ภาพแบบนี้ตลอดทุกคนดังนั้นและนี่คือมิ s ยูนิเวอร์ลาวครอบครัวมิ s ยูนิเวอร์ลาวทั้ง4คน น้องนุย้ยน้องอ่อนอานองและน้องเมย์้อมทั้งคนใหม่ของพวกเขาหากกร o w ั before, ่งโมเมนต์บอพตัดนาทีกับคริสตินาลาสซิม่าซึ่งแน่นอนว่าเป็นการคัดเลือกจากคณะกรรมการหลายๆท่านและเห็นตรงกันว่าเพิ่นเป็นคนที่พร้อมที่สุดในการจะเป็นตัวแทนของสาวลาวไปประกวดในปีนี้และแน่นอนเพิ่นก็เคยผ่านการประกวดมิสลาวมาก่อนและได้สถานะการเป็นมิสลาว2012นนั่นเองนี่คือคนที่เหมาะสมที่สุดและเห็นแฟนนางงามเชียร์กันเต็มที่เลย สังภาพเฮาชัตเตอร์เฮ็บห้อยเลยยังไอ้ตาอยากสัมภาษณ์น,นานางงามคนใหม่แล้วตอนนี้โอเคขอเขอ้าใจทั้งสามคนอีกเทือนึงเนาะทั้งสาสาวเลยน้องนุย้ยน้องเมและน้อง on, อ่อนอนงเดี๋ยวเขาขอสัมภาษณ์กับนางงามคนใหม่ก่อนอยากยินเสียงแมนบอลทุกคนลหลายคนนี่แพทป้อมดีหลายที่ผ่านมาน้องคริสติน่าสบายดี ยังตื่นเต้นอยู่เลยโอเคคริสติน่าในฐานะกับเป็นมิสยูนิเวอร์สคนทีซีความฝันเป็นจริงแล้วความรู้สึกเป็นจังไดแน่เป็นค่ำคืนที่แบบเขาฝันมาตมามาตลอดเลยกัหลายปีเติบที่เขาจะมาฮอดจุดนี้เส้นทางในการที่จะมาเป็นมิสยูนิเวอร์สนี่กับโบแมนงานสำหรับคริสติน่าเลยถูกต้องดังนั้นคริสติน่ามีการเกี่ยมโตจังใดแน่ในการที่จะไปประกวดนี่สําหรับคริสติน่าแล้วการเกี่ยตโตแมนทีนาเกี่ยมทุกปีเนาะ ถึงจะได้บบได้กระยาแต่ใจของเฮาคือมุ่งหวังในการที่จะเป็นตัวแทนของประเทศเราที่ดีที่สุดที่เขาจะสามารถเหตดได้เพราะว่าอยากบอกว่าแมนยิงล้วของเฮากะมีความเกง่งและคริสนาก็อยากให้ทุกคนได้ทําหู้ความเป็นแมนยิงล้วที่แท้จริงว่าเป็นแนวใดให้ทุกคนได้สัมผัสฉะนั้นเหตดทุกเทดทุกอย่างและก็อยากเอากินอายของความเป็นแมนยิงล้วแท้ๆให้ทางสังคม ล้วก็ต่างประเทศได้ัมผู้เนาะเจ้าและนี่คือคริสติน่าเนาะคริสติน่าบันนี้ในการเตยมโตที่จะไปฟลอริดาน้องได้มีการเตยมโตอย่างได้แล้วแฟนๆน,น,น่าจะอยากฮู้แล้วแต่ตาท่านน่าจะอยากฮู้เซ็นกันอ่าสำหรับการเตยมโตก็คือหนึ่งเนาะแนนอนอยู่แล้วการประกวดก็ต้องมีการเดินงามๆเนาะคริสติน่าก็ได้ไปฝึกซ้อมอทุกมื้อเนาะตามที่คริสติน่าฝึกซ้อมได้ถึงจะ,ะในปีต่างๆอาจจะ ยังบ่มีอาจารย์เธอเขาก็ฝึกเองของเขาบ่ง u t u b e ฝึกอยู่บ้านอยู่ห้องนอนแต่กะคริสติน่าดีใจที่ได้มาเจออาจารย์คนนึ่งเึ่งเพิ่อนอยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่นก็สอนเฮาอย่างดีแลวกะน,นี่แหละจะไปฝึกซ้อมนําเพิ่อนอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแนอนะและเรื่องสุดเรื่องอย่างเดตินาเกี่ยมโตไปฮอตใส่แล้ว <c oughs> เพราะ <c oughs> ว่าหาก็ได้หับตาแหนง่งหาก็ฮูู้ผลวางอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเรื่องสุดนี่ก็ต้องได้ขอความส่วยเหลือจากดีไซเนอร์เนาะให้เพิ่นดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งหลังจากที่เขาหุ้บเขาติดตอ่อหาเพิ่นเลยบอกว่าขอ,ขอแบบว่าดีไซน์ด่วนๆให้คริสติน,าน่าในเดร์ขอช่วยเหลือซึ่งเพิ่นกับแบบว่าเต็ม,ตมใจเต็มที่ให้เขาและตินาก็พู้ว่าการที่เฮ็ดสุดมันบบแมนง่ายมันต้องใช้เวลาซึ่งเพิ่อนอาจจะบ่วราบันอนเลยในการที่ต้องทุ่มเทนในการเฮ็ดสุดให้เฮาดังนั้นตินา่าหลังจากที่เฮาเกี่ยมโตขนาดนี้แล้วและมิหยังอยากบอกแฟนๆนางงามที่อยู่ทางบ้านตอนนี้เสื้อว่าต้องกรีดกันอยู่ใน่นอน มีหลายคนเชียร์และก็มีหลายคนให้กําลังใจตินาอยู่แล้วดังนั้นอยากเบ้าอย่างให้กําลังใจพวกเขาเจ้าให้เขาเจ้านั้นได้เชียร์ตินาเพิ่มขึ้นสําหรับแฟนๆคืออยากขอบใจแบบขอบใจสุดๆเลยขอบใจจากหวใจเลยคือกระเจ้าอยู่นําเฮามาตั้งแต่โดนแล้วตั้งแต่ปี2012จนฮอตตอนนี้แล้วขาวเจ้าบบเคยหยุดจะบบเคยหยุดทรงกําลังใจให้เฮาเลยเชียร์เฮาตลอดเวลาจนฮอตตอนนี้คือที่ว่าเนาะสู่จนวินาทีสุดท้าย วินาทีสุดท้ายอิลีเลยที่ <Yeah. S 2> ที่รอท่าจนมาฮอดจุดนี้แล้วก็อยากให้กับเจ้าเนาอเป็นกําลังใจแบบนี้ให้ตินาตลอดไปเพราะว่ากําลังใจที่กับเจ้าทรงมาให้คริสตินาแมนมีความหมายอิลีและก็ทรงพลังที่สุดเลยโอเคและนี่คือ The New Miss Universe Laos สองคสาวดีใจน้ำน้องคอนเก a t u ช a t i o n อีกคนหนึ่งเอาละลำดับต่อไปข้าพเจ้าก็อึ้งเลยบ่หุ้สิไปต่อจงังใดเนาะ